ก็เจ็บช้ำน้ำใจแหละครับบางทีมันก็เรียกไอ้ลูกเฉลยไอ้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนันทบุรีก็เลยบอกกับแม่ทัพนายกองว่าเจอที่ไหนนะลอบปลงพระชนเลยสั่งฆ่าเลย พม่าคิดไม่ซื่อจะลอบปลงพระชนโกรธมากเลยครับก็เลยเอาน้ำใส่คนโทเทลงดินประกาศอิสรภาพว่าแต่นี้ต่อไปกรุงศรีอยุธยากับหงสาวดีขาดทางไมตรีต่อกันไม่ได้เป็นมิตรกันตั้งแต่เก่าเทน้ำลงพื้นประกาศอิสรภาพไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไป พระนเรศวรทรงรู้กระบวนการจัดทัพของพม่าทั้งหมดเลย อยู่ที่นั่นมาเรียนรู้หมดเลยเพราะฉะนั้นพอหลังจากขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แล้วพอหลับตาเห็นภาพพม่าปั๊บเห็นหมดเลยว่าหน้าตากองทัพเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
จะมาไม้ไหน
โอ้กรุงศรีอยุธยามีช้างเผือกเกิดขึ้นเยอะเลยแต่งทูตมาขอช้างเผือกที่กรุงศรีอยุธยาขอสองเชือกกรุงศรีอยุธยาไม่ให้ครับพระเจ้าบุเรงนองคือผู้ชนะ10 ทิศแต่เป็นนักรบเก่งมาก
ครับ
เป็นมหาราชองค์หนึ่งของพม่า เพราะฉะนั้นสมัยนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งห่างๆเขาไว้อย่าไปยุ่งกับพม่าอย่าไปยุ่งกับกษัตริย์องค์นี้เก่งมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ภายในช่องสุดเกล้าครับ EP นี้จะพาพวกเราชาวเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ครับ ย้อนอดีตครับกลับไปท่องเที่ยวพระราชวังจันทร์แห่งเมืองสองแควในวันที่เรื่องราวของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยาได้ถือกำเนิดขึ้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ณ พระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลก โบราณสถานอันเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นดั่งเมืองปราการด้านสำคัญที่เป็นแนวหน้าป้องกันศัตรูป้องกันข้าศึกก่อนถึงกรุงศรีอยุธยาทำให้พระราชวังจันทร์แห่งนี้มีความสำคัญและมีประวัติศาสตร์ที่มีเรื่องราวมาอย่างยาวนานมากที่สุดแห่งหนึ่ง
คำว่าพระราชวังจันทร์หมายถึงตัวพระราชวังที่สร้างขึ้นมาโดยเจ้าสัมปยาแห่งกรุงศรีอยุธยามาสร้างไว้สิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่เคยอยู่ภายในตัวพระราชวังนี้ไม่ว่าจะเป็นท้องพระโรงว่าราชการพระตำหนักที่ประทับอะไรทั้งหลายเนี่ยสร้างโดยไม้จันทร์อันเป็นไม้หอมเป็นที่มาของคำว่าพระราชวังจันทร์สร้างโดยไม้จันทร์ในยุคเริ่มแรกเนี่ยเราเป็นเมืองลูกหลวงของอาณาจักรกรุงสุโขทัยต่อเมื่อกรุงสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงเรามีกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาใหม่อยุธยาขึ้นมาแบบเข้มแข็งแล้วก็ยกทัพมาตีสุโขทัยแต่ขณะที่สุโขทัยกำลังอ่อนล้าเลยสุโขทัยก็ยอมแพ้พอยอมแพ้ปั๊บสุโขทัยกลายเป็นประเทศราชเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาก็อยากจะได้เมืองพิษณุโลกซึ่งแต่เดิมเราชื่อว่าเมืองสระหลวงสองแควแต่สุโขทัยไม่ให้พอไม่ให้ปั๊บในประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่าสมเด็จพระอินทราชา
ครับ
กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาท่านให้พระราชโอรสองค์เล็กชื่อเจ้าสามพระยา ให้มาสร้างเมืองใหม่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองชัยนาทชื่อเหมือนจังหวัดชัยนาททุกวันนี้แหละครับ นี่นักประวัติศาสตร์ไทยก็ไปดูจังหวัดชัยนาทว่าเอ๊ะตกลงเจ้าสามพระยามาสร้างจังหวัดชัยนาทหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ครับดร.ประเสริฐ ณ นครท่านเป็นราชบัณฑิตท่านฟันธงบอกว่าไอ้เมืองชัยนาทที่ว่าเจ้าสามพระยามาสร้างมันคือพิษณุโลกแต่เป็นพิษณุโลกอยู่ฝั่งตะวันตกซึ่งเดิมจริงๆเนี่ยคือเมืองสระหลวงสองแควของพิษณุโลกอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านในขณะนั้นเนี่ยบ้านเมืองเราที่นี่เนี่ยก็จะมีเมืองอยู่สองเมืองฝั่งตะวันออกมีมาเก่าเลยสมัยอาณาจักรสุโขทัย
ครับ ครับ
สระหลวงสองแคว
สองแคว
ฝั่งตะวันตกชัยนาท
ชัยนาท
อยุธยามาสร้างไว้ เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แห่งแรกเลยคราวนี้ต่อมาเมื่อเจ้าสามพระยาพอสร้างที่นี่เสร็จแล้วแต่ก็ขึ้นไปเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก็ให้พระราชโอรสคือพระราเมศวรประทับอยู่ที่นี่ต่อ พระราเมศวรอยู่ที่นี่ไม่นานครับขึ้นไปเป็นกษัตริย์อยุธยาเฉลิมพระนามเปลี่ยนเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถของราชสมบัตินาน 40 ปี 15 ปีแรกประทับอยู่กรุงศรีอยุธยา ที่เหลือ 25 ปีมาประทับอยู่ที่เมืองชัยนาทเมืองพิษณุโลกที่นี่ เมื่อ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ มาปกครองที่นี่ 25 ปี เหมือนย้ายเมืองหลวงมาอยู่พิษณุโลกชั่วคราวสมัยนั้นสองเมืองกลายเป็นพวกเดียวกันละไม่มีอะไรจากสุโขทัยแล้ว
ครับ
วิธีการรวมทั้งสองเมืองคือการสร้างการเมืองล้อมทั้งสองฝั่งแม่น้ำเปลี่ยนชื่อเมือง ไม่เรียกสองแควอีกต่อไป ไม่เรียกชัยนาทอีกต่อไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองพระพิษณุโลก เพราะฉะนั้นชื่อนี้ใช้มาตั้งแต่เป็นนามพระราชทานนะครับ สมเด็จพระบรมไตรพระราชทานให้เมืองพระพิษณุโลก แปลว่าเมืองอันเป็นที่อยู่ที่ประทับของพระวิษณุ ต่อมาคำว่าพระก็หายไปแล้วตรงประเด็นเลยเหลือแต่เมืองพิษณุโลกมาจนทุกวันนี้นะครับ
หากพูดถึงพระราชวังจันทร์อันเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่ทราบกันไหมครับว่า นอกเหนือจากพระนเรศวรแล้ว ยังมีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ ที่เข้ามาเป็นอุปราชปกครองพระราชวังแห่งนี้ เสมือนการซ้อมก่อนขึ้นปกครองกรุงศรีอยุธยาครับ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นได้มีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ถูกส่งตัวมาเป็นพระมหาอุปราชปกครองหัวเมืองก่อนจะได้ขึ้นครองราชย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นการฝึกวิชาและเรียนรู้การเมืองการปกครองจึงทำให้พระราชวังจันทร์แห่งนี้เปรียบเสมือนโรงเรียนของพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาจึงเป็นการเน้นย้ำความสำคัญของอาณาจักรเมืองสองแควแห่งนี้
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์เมื่อ 400 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นพิษณุโลกเรามีพระราชวังจันทร์อยู่แล้วนะครับพระราชวังจันทร์ในสมัยนั้นเนี่ยเป็นที่มาประทับของบรรดาอุปราชทั้งหลายของกรุงศรีอยุธยา กษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นให้ความสำคัญของเมืองพิษณุโลกในฐานะเป็นหัวเมืองชั้นเอกว่าอุปราชองค์ใดที่เกิดขึ้นในกรุงศรีอยุธยาที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพระราชบิดา อุปราชองค์นั้นจะถูกส่งมาอยู่พิษณุโลกเพื่อฝึกการปกครองก่อนขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพระราชบิดา จบจากพระชัยราชาก็มาถึงสมัยยุคพระมหาธรรมราชาอันเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลายท่านก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทำไมต้องมาประสูติที่เมืองพิษณุโลก คืออย่างนี้ครับพระราชบิดาของพระองค์ท่านคือนามของพระองค์ท่านคือขุนพิเรนทรเทพ ขุนพิเรนทรเทพนี่มีเชื้อราชวงศ์สุโขทัยนะครับ ในขณะนั้นสุโขทัยหมดอำนาจไปแล้ว เมื่อหมดอำนาจไปแล้วก็กลายเป็นว่าไปรับราชการที่กรุงศรีอยุธยา ขุนพิเรนทรเทพท่านนี้แหละมีบทบาทสำคัญมากในการกำจัดขุนวรวงศากำจัดท้าวศรีสุดาจันทร์ยกพระเทียราชาขึ้นมาเป็นกษัตริย์ในนามสมเด็จพระมหาจักรพรรดิคู่กับพระสุริโยไทยคราวนี้เมื่อมีความเดือดความชอบก็ได้รับการอวยยศอวยตำแหน่งขึ้นมาเป็นจากขุนพิเรนทรเทพ ยกขึ้นมาเป็นพระมหาธรรมราชาเจ้าฟ้าสองแคว พระมหาจักรพรรดิกับพระสุริโยไทยก็พระราชทานพระราชินีดามาให้นั่นคือพระสวัสดิราชและที่นี่เองพระราชวังจันทร์ที่นี่ก็ทรงมีพระประสูติการคลอดลูก3พระองค์พระพี่นางสุพรรณกัลยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรส3พระองค์เกิดที่วังจันทร์ทั้งหมด
ในครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรถูกจับไปเป็นองค์ประกันหงสาถือเป็นโชคชะตาครั้งสำคัญครับที่ทำให้พระองค์ได้เรียนรู้ทุกศาสตร์ในการรบและเข้าใจกลศึกทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งพม่าและฝั่งไทยจึงทำให้พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่เชี่ยวชาญการรบทั้งสองศาสตร์ครับ
พ.ศ. 2106เนี่ยไทยเราเจอเขาเรียกสงครามช้างเผือกกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิมีช้างเผือกเกิดขึ้นในรัชกาลเยอะมากเลยอีกพระนามหนึ่งของพระองค์ท่านคือเขาเรียกว่าพระเจ้าช้างเผือกความทราบถึงพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่าแห่งกรุงหงสาวดีโอ้กรุงศรีอยุธยามีช้างเผือกเกิดขึ้นเยอะเลยแต่งทูตมาขอช้างเผือกที่กรุงศรีอยุธยาขอ2เชือกกรุงศรีอยุธยาไม่ให้ครับบางฝ่ายบอกว่าน่าจะให้บางฝ่ายบอกว่าอย่าไปให้เลยให้แล้วก็ขออีกอะไรประมาณอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตกลงโหวตกันลงมติว่าไม่ให้พระเจ้าบุเรงนองก็ยกทัพมาเลยครับเพื่อจะมาเอาช้างเผือกเอามาโหกำลังคนมาหลายหมื่นคนเพราะฉะนั้นพระมหาธรรมราชาพระราชบิดาประทับอยู่ที่นี่อยู่แล้วดูไข้ครูเดินแล้วว่าสู้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ก็เลยปล่อย
ครับ
ยอมให้ผ่านว่ากันเถอะพระเจ้าบุเรงนองก็ยกทัพไปถึงอยุธยา
ก่อนไปรับฟังความสนุกกันต่อ แวะเติมความหอมกับน้ำหอมอเนกประสงค์วันทอง หอมละมุนสดชื่นทุกการเดินทาง พร้อมราคาพิเศษ ลดแล้วลดอีกส่งท้ายปี กับโปรโมชั่น 1 กล่อง 192 บาท จากราคาปกติ 290 บาท และลดเพิ่มไปอีกสูงสุดถึง 740 บาท เมื่อซื้อ 2 กล่องขึ้นไป สั่งซื้อง่ายๆได้ที่ Line @วันทอง
คุยกับพระเจ้าบุเรงนองบอกว่าเราให้คนมาขอช้างเผือก2เชือกท่านไม่ให้นะเราสายยกทัพมาเราขอ4เชือกเสร็จแล้วก็ขากลับก็มาแวะอยู่ที่พระราชวังจันทร์ที่นี่ที่เมืองพิษณุโลกที่นี่ประพักทัพที่นี่ก็ดีก็ทรงเห็นพระนเรศวรพระนเรศนะองค์ดำๆวิ่งอยู่แถวนี้แหละ9ขวบพอดีตอนนั้นพ.ศ. 2106ก็อยากจะได้เสร็จแล้วก็ขอว่าขอไปเป็นบุตรบุญธรรมพระราชบุตรบุญธรรมว่ากันอย่างนั้นพระราชบิดาพระนเรศวรก็ให้ไปหลายคนบอกทำไมต้องให้ไปอย่าไปคิดเป็นอย่างอื่นนะผู้ชนะ10ทิศพระเจ้าบุเรงนองคือผู้ชนะ10ทิศแต่เป็นนักรบเก่งมาก
ครับ
เป็นมหาราชองค์หนึ่งของพม่าเพราะฉะนั้นสมัยนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งห่างๆเขาไว้อย่าไปยุ่งกับพม่าอย่าไปยุ่งกับกษัตริย์องค์นี้เก่งมากพระราชบิดาเขาคงให้ไปเพื่ออะไรบางอย่างแต่ทีนี้อยากจะเรียนว่าการให้ไปเนี่ยอย่าลืมว่าพระองค์ท่านใน9ขวบนี่เมื่อไปอยู่ที่นั่นประทับตั้ง6ปีนะครับทรงได้อะไรมาเยอะเลยได้รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมภาษาเพราะว่าจิตใจคนพม่าว่ากันอย่างนั้นเถอะทรงศึกษาภูมิประเทศของพม่าทั้งหมดเลยสำคัญสุดเลยทรงรู้กระบวนการจัดทัพของพม่าทั้งหมดเลยอยู่ที่นั่นมาเรียนรู้หมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ในภายหลังพอหลังจากขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แล้วพอหลับตาเห็นภาพพม่าปุ๊บเห็นหมดเลยว่าหน้าตากองทัพเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างนี้
จะมาไม้ไหน
ใช่ประมาณอย่างนี้นะครับนี่คือประโยชน์คราวนี้ประทับที่พม่า6ปี ถามว่าสนุกสนานไหมก็เจ็บช้ำน้ำใจแหละครับบางทีมันก็เรียกไอ้ลูกเฉลยไอ้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพศ 2112 พระชนมายุ 15 พรรษา พระเจ้าบุเรงนองมาอีกรอบหนึ่งคนนี้ไม่มาเอาช้างเผือก
ไม่มาแล้ว
ตีเมืองขึ้นเรียงมาเลยครับถึงพิโลกยอมเหมือนกันผ่านไปไปถึงอยุธยาสู้เลยครับนี่ครับสู้กันพักหนึ่งกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่หนึ่งพระเจ้าบุเรงนองก็เคลียร์ตรงกรุงศรีอยุธยาเสร็จสับเรียบร้อยก็ให้พระราชบิดาพระนเรศวรอยู่ที่นี่ที่พระราชวังจันทน์ขึ้นไปเป็นกษัตริย์เปลี่ยนราชวงศ์จากราชวงศ์สุพรรณภูมิมาเป็นราชวงศ์ใหม่ของพระราชบิดาพระนเรศวรราชวงศ์สุโขทัยเสร็จแล้วตอนจะกลับบุเรงนองก็ขออีกละขอพระพี่นางสุพรรณกัลยาเอาไปเป็นมเหสีพระพี่นางตอนนั้นพระชนมายุ17พระนเรศวร15พระเอกา13เรียงอย่างเงี้ยก็แปลว่าพระพี่นางท่านก็ทรงเสียสละนะครับเพื่อให้น้องได้กลับของเราก็ขอพระนเรศวรกลับจากหงสาวดีก็แปลว่าพระพี่นางเสด็จไปเป็นมเหสีพระนเรศวรกลับมาเที่ยวนี้ไปอยุธยานะครับเพราะพ่อเป็นกษัตริย์อยุธยาแล้วและมาเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับกลายเป็นรัชทายาทพอเป็นพระราชโอรสองค์โตประทับอยู่กรุงศรีอยุธยา2 ปีถูกแต่งตั้งเป็นอุปราชในปี 2114 เป็นอุปราชอายุ 17 พรรษาและธรรมเนียมของอยุธยาอย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อกี้นี้ใครเป็นอุปราชอยุธยาต้องถูกส่งมาอยู่พิษณุโลกมาทำไมมาฝึกการปกครองก่อนขึ้นเป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาและแน่นอนครับพอมาประทับที่นี่ในฐานะอุปราชประทับอีก13 ปี 13 ปีตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับเพราะฉะนั้นพม่ามันก็ใช้ไทยสารพัดยกทัพไปตีเมืองนั้นไปตีเมืองนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ยกทัพจากพิษณุโลกเนี่ยไปตีเพราะท่านมีกองทัพของพระองค์ท่านเองเข้มแข็งมากไปตีให้หมดเลยเก่งมากเก่งจนวันหนึ่งพม่าไม่ไว้ใจพอดีเปลี่ยนกษัตริย์พม่าจากพระเจ้าบุเรงนองสวรรคตพระราชโอรสขึ้นมาแทนนันทบุเรงพอนันทบุเรงขึ้นมาแทนปั๊บบอกโอ้โหพระนเรศวรเก่งขนาดนี้อยู่ต่อไปพม่าเดือดร้อนแน่เพราะฉะนั้นนันทบุเรงก็เลยบอกกับแม่ทัพนายกองว่าเจอที่ไหนนะลอบปลงพระชนเลยสั่งฆ่าเลยทีนี้ความมาแตกเอาตอนปี 2127 พศนั้นเนี่ยพม่าใช้ไทยยกทัพไปตีอังวะสมเด็จพระนเรศวรก็ยกทัพจากพิษณุโลกเนี่ยจะไปตีอังวะตามคำสั่งพม่าใช่ไหมครับพอไปยังไม่ถึงอังวะถึงแค่เมืองแคลงก็ทราบข่าวอ้าวพม่าคิดไม่ซื่อจะลอบปลงพระชนโกรธมากเลยครับก็เลยเอาน้ำใส่คนโทเทลงดินประกาศอิสรภาพว่าแต่นี้ต่อไปกรุงศรีอยุธยากับหงสาวดีขาดทางไมตรีต่อกันไม่ได้เป็นมิตรกันตั้งแต่เก่าเทน้ำลงพื้นประกาศอิสรภาพไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไป
ภายในพระราชวังจันทน์ยังเป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ซึ่งเป็นพื้นที่ของพระราชวังจันทน์มาก่อนในอดีต โดยบริเวณของศาลนั้นจะเป็นศาลาทรงแบบไทย โบราณตีมุกมีรูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขนาดเท่าองค์จริง ประทับนั่งอยู่ ส่วนของพระหัตถ์นั้นทรงหลั่งน้ำในพระอิริยาบถประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง และจากการที่กรมศิลปากรได้เข้ามาขุดค้นพบบริเวณที่ตั้งของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น ก็พบว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วย
เรามาเจอพระราชวังจันทร์อีกครั้งหนึ่งสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาพิษณุโลกเพื่อจะมาเททองหล่อพระพุทธชินราชเพื่ออัญเชิญไปไว้วัดเบญจมบพิตรการเสด็จมาในคราวนั้นก็ทรงบันทึกไว้แล้วเรียกว่าพระราชหัตถเลขาไปเมืองพิษณุโลกเจ้าเมืองพิษณุโลกพาไปดูวังเก่าเมื่อไปถึงวังเก่ายังเห็นกำแพงวังสูง2
ครับ ครับ
ศอก 4 ศอกเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วหลังจากนั้นอีก30 ปีโรงเรียนมัธยมชายประจำจังหวัดชื่อโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อเป็นสถานที่การศึกษาแล้วสิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่เคยอยู่บนดินก็ถูกเอาออกทั้งหมดเลยตัวพระราชวังจันทร์อะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานก็จมอยู่ในดิน 100% บนดินก็เป็นโรงเรียนใต้ดินก็เป็นพระราชวังจันทร์ทับก็อยู่ที่ 100%
อันนี้อาจารย์ธงชัยพามาดูแนวกำแพงแล้วก็พระราชวังจันทน์เดิมใช่ไหมฮะ
จุดที่เป็นพระตำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ฮะในโมเดลที่ทางศิลปากรเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นฐานรากของกลุ่มก็จะเรียกว่ากลุ่มอาคารพระตำหนักที่ประทับเป็นพระตำหนักที่ประทับอยู่ในพระราชวังจันทร์
พระตำหนักที่ประทับ
ครับตัวพระราชวังจันทร์คือ34 ไร่โดยรอบทั้งหมดเรียกว่าพระราชวังจันทร์คือ34 ไร่
อ๋อ
เฉพาะจุดเนี้ย
จุดตรงนี้
เรียกว่าส่วนน่าจะเป็นฐานรากของพระตำหนักที่ประทับจนมาปี 2535 มีการขุดค้นพบพระราชวังจันทร์ก็เลยมีการประกาศเป็นเขตโบราณสถานเมื่อประกาศเป็นเขตโบราณสถานแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังสถานที่นี้อยู่ข้างในนี้ทั้งหมดก็ต้องย้ายออกทั้งหมดเลยรวมทั้งโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมที่เคยอยู่ที่นี่ก็ย้ายออกเมื่อโรงเรียนย้ายออกไปแล้วกรมศิลปากรก็เข้ามาขุดแต่ง
ครับ
เราเลยเห็นโอ้พระราชวังจันทร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเห็น
ครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้วัดวาอารามทั้งหลายวัดวิหารทองวัดศรีสุโคตวัดโพธิ์ทองโอ้มันเป็นอย่างนี้ รวมพื้นที่ทั้งหมดในเขตโบราณสถานที่ประกาศเป็นเขตโบราณสถานไว้ตามพรบ128 ไร่ครับพื้นที่ทั้งหมดทั้งวังทั้งวัดครับ
และนี่คือเรื่องราวตำนานบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์แห่งเมืองสองแควที่ถูกเล่าขานผ่านพระราชวังจันทร์สถานที่ที่มีเรื่องราวการสร้างชาติและหล่อหลอมให้เราเป็นไทยจวบจนทุกวันนี้ครับ และหากคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากตามรอยการท่องเที่ยวพระราชวังจันทร์ก็เชิญได้เลยนะครับแวะมาที่จังหวัดพิษณุโลกอย่าลืมมาที่พระราชวังจันทร์ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยแต่อย่าลืมนะครับว่าเที่ยวได้ต้องไม่ลบหลู่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับโรงแรม Mayflower Grand พิษณุโลกครับที่ให้การสนับสนุนที่พักสวยๆและอาหารเช้าอร่อยๆให้แก่ทีมงานเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ครับคุณผู้ชมอยากให้รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับไปถ่ายสถานที่ไหนก็สามารถพิมพ์มาแนะนำกันได้เลยอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ภายในช่องสุดเกล้าไว้ให้ดีครับ EP หน้าเราจะพาทุกคนไปไหนเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ